มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นตอนนี้เครียดมากว่าจะทำยังไงดี อยากกลับก็อยากกลับ ร้านก็ทิ้งไม่ได้ แม่แล้ว ห่อหมกแม่แล้ว วันนี้นะคะ หาดใหญ่โหดมาก โหดขึ้นทุกวันขาใหม่ใกล้จังมี turn ขาไหมตอนนี้ขาไม่ไหวแล้วเหมือนกันยังปวดยังร้าว ไม่รู้ว่าจะโหดที่สุดไหมแต่ตั้งแต่ขายมาวันนี้โหดที่สุดสำหรับวันที่ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้ว่าจะโหดกว่านี้หรือเปล่า เอาจริงนะตอนนี้พี่สงสารพนักงานทุกคนมากเลยอะตอนแรก มีแผนว่าจะกลับบ้านพรุ่งนี้ เพราะว่ามีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับครอบครัวอีฟเนาะก็คือคุณย่าอีฟเสียไปเมื่อเช้า ตอนแรกจะกลับพรุ่งนี้แต่เห็นสภาพน้องๆแล้ว ฉันคิดว่าฉันกลับไม่ได้ ตอนนี้เครียดมากว่าจะทำยังไงดี อยากกลับก็อยากกลับ ร้านก็ทิ้งไม่ได้ ถ้าวันนี้ใครมาเห็นสภาพที่ไม่พร้อมก็ขออภัยด้วย เพราะว่า อิดโรยจริงๆ นอนน้อยมากๆทุกวัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการ support จริงๆ วันนี้คือสุดมากๆ ทุกคนน่ารักมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเจอกันนะอยู่ถึงวันที่สิบเจ็ด